ขณะนี้เกิดอุทกภัยขึ้นหนักจริงๆ ที่จังหวัดตราดนะครับท่านผู้ชม จังหวัดตราดเมื่อวานนี้อ่วมหนักเลยนะครับ หลังจากฝนตกหนัก น้ำท่วม ทั้งตัวเมืองตราด หนักสุดรอบเจ็ดสิบปี แล้วยังมีเขตอำเภอเขาสมิงด้วยท่านผู้ชม นอกเหนือจากจังหวัดตราดล่าสุดมีรายงานเข้ามาตราดก็ติดกับจันทบุรี
ค่ะ
จันทบุรีเมื่อตอนตีสี่ที่ผ่านมาน้ำเข้าที่บ้านสามผานที่จันทบุรี ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก สุธา สุธาสินีไลฟ์สดเล่าเหตุการณ์สดสดร้อนๆตอนตีสี่ที่ผ่านมาเนี่ยว่าน้ำป่าหลากเข้าบ้าน พัดเอาข้าวของที่วางไว้ไหลไปกับสายน้ำ อยู่ที่นี่มาสี่สิบปีไม่เคยท่วมนี่เป็นครั้งแรก
โอ้โห น้องไกเปอร์อยู่ใกล้น้องกันนะอย่าทำน้องตกน้ำนะ น้ำท่วมบ้าน น้ำท่วมบ้าน คลองระบายน้ำไม่ทันได้ยังไง พังหมดแล้ว น้ำท่วม น้ำท่วมบ้าน น้ำท่วมบ้านได้ยังไงอ่ะ ช่วยอะไรหน่วยงานอะไรมาช่วยได้มั่งอ่ะ
นั่นแหละฮะ
น้ำท่วมบ้าน
เข้ากลางดึก
ค่ะ
นี่ขอความช่วยเหลือนะครับทุกผู้ชม ขอให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเพราะกระแสน้ำแรงขึ้นเรื่อยๆและระดับน้ำยังเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว จันทบุรี กลับมาที่จังหวัดตราดท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันอย่างที่เรานำเสนอ สุดท้ายที่นั่น มวลน้ำจากเทือกเขาบรรทัดและเขาต่างๆใกล้ตัวเมืองตราดก็ไหลบ่าลงพื้นที่ราบ
ประกอบกับโครงการชลประทานตราดเนี่ยปล่อยน้ำออกจากสระสีเสียดนะคะที่ตำบลหนองเสม็ดกับตำบลวังกระแจซึ่งรับน้ำจากอ่างเก็บน้ำเขาระกำคือเกรงว่าน้ำจะล้นอ่างอะค่ะก็ต้องปล่อยน้ำลงมา
นั่นทำให้ทั้งฝนกับน้ำจากอ่างที่ล้น ก็ลงมาที่ตัวเมืองตราด
น้ำเข้าท่วมถนนสุขุมวิททั้งขาออกจากตัวเมืองตราดแล้วก็ขาเข้าตัวเมืองตราดค่ะ
โอ้โห หนักสุดที่ไหนเหรอ
ที่หน้าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดโรงเรียนอนุบาลวัดหนองบัวซอยบัวเขียวไปจนถึง
หน้าไฟฟ้าภูมิภาคจังหวัดตราด
ค่ะ
ไปถึงเล็กตะซอยบ้านไทยวัง ถนนหน้าแขวงการทางตราดซอย ชุมแสงสว่างที่ตำบลเขาสมิงอำเภอเขาสมิงอีก
นอกจากนี้ยังไปท่วมที่ว่าการอำเภอเขาสมิงสามแยกแสนตุ้งไปทางบ้านบางกระดานด้วย
ส่วนตัวเมืองตราด
ท่วมเป็นจุดๆตามถนนสายต่างๆค่ะโดยเฉพาะที่หมู่บ้านซอยสมคเนเห็นบอกท่วมหนักกว่าครั้งที่ผ่านมานะคะเดือดร้อนกันหลายสิบหลังคาเรือน
ทั้งนี้ทั้งนั้น เจ้าหน้าที่ระดมเรืออุปกรณ์ช่วยขนย้ายสิ่งของอพยพรวมถึงที่สำคัญขนย้ายผู้ป่วยกับผู้ป่วยติดเตียงหลายรายออกจากพื้นที่อันนี้สำคัญมาก ชาวบ้านคนหนึ่งที่วังกระแจะซอยบัวเขียวบอกเกิดมาเจ็ดสิบปีเพิ่งก็จะเคยเห็นน้ำท่วมหนักถึงขนาดนี้ ที่ผ่านมาจะหนักแค่ไหนแต่สายหลักคือสายสามสุขุมวิทตราดกรุงเทพก็ไม่เคยท่วมมากขนาดนี้ นี่
ท่วมมากไม่ยังอย่างนี้เลยปีนี้ที่มากที่สุดก็ตั้งผมเกิดมาเนี่ยอายุเจ็ดสิบผมยังไม่เคยเห็นน้ำท่วมอย่างนี้
อ๋อ นี่นี่เจ็ดสิบปีเลยนะ
อืม
แปลว่าท่วมหนักไม่เคย
นี่ครับมีที่เนี้ยท่วมหนักธรรมดาช่วงปากซอย
ก็
วันคืนก็แห้งแล้ว
ถึงรอบเจ็ดสิบปีแล้วเนอะ
ครับ
ชาวบ้านอีกคนในซอยสมคเนบอก สาเหตุนอกจากฝนยังเป็นเพราะเอกชนถมที่รอบหมู่บ้านเพื่อปลูกพืชเลี่ยงภาษีเหรอ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยสร้างอาคารรุกล้ำลำคลองที่จะไปลงคลองยายหลา
อืม
น้ำก็เลยท่วมหนักกว่าทุกปีอันนี้ชาวบ้านเขาเชื่ออย่างนั้นนะคะ
นี่เป็นความเสียหายเบื้องต้นที่เกิดขึ้น ในเวลาต่อมาท่านผู้ชม ก็จะเห็นภาพเมื่อวานนี้ไปดูที่บ้านมั่นคงตราด
ค่ะ
อยู่ในเขตตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราด
ร้อยสิบหลังคาเรือนน้ำทะลักเข้าหมู่บ้านค่ะ
โอ้โห กู้ภัยต้องเอาเรือท้องแบนเข้าไปช่วยชาวบ้านขนย้ายของขึ้นที่สูง และอพยพชาวบ้านที่ต้องการออกมาด้านนอก ก็แน่นอน บางส่วนตัดสินใจอยู่ที่บ้าน ข้าวกล่องต้องมา บรรยากาศแบบนี้กลับมาอีกแล้วท่านผู้ชมแค่เริ่มต้นฤดูเท่านั้นเอง ชาวบ้านชื่อน้องอ่านายน้องบอยอายุสี่สิบห้าปีบอกทะลักตอนเก้าโมงเช้าเก็บของไม่ทัน
คือตอนนั้นฝนมันไม่ได้ตกเยอะด้วยอะค่ะตอนแรกมันที่เข้ามามันประมาณหัวเข่าแต่หมู่บ้านนี้ก่อสร้างมาสิบเจ็ดปีนี่คือท่วมครั้งแรกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้ำมันมาจากไหนนะคะ
อืม และในเวลาต่อมาท่านผู้ชมช่วงเย็น น้ำท่วมสายตราดแหลมงอบตั้งแต่สี่แยกตราดอินไปจนถึงสะพานข้ามคลองบางพระหรือสะพานยาว ในเขตอำเภอเมืองตราด ระดับน้ำเนี่ย สามสิบถึงห้าสิบ เซนเป็นทางยาวประมาณหนึ่งกิโล พอถนนแบบแบบแบบนี้น้ำมันก็ไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนที่อยู่สองฝั่งถนนรวมถึงชุมชนริมคลองบางพระ ชาวบ้านพากันขนข้าวของออกจากบ้าน นับร้อยครัวเรือน เป็นภาพอย่างนี้ นี่ ชาวบ้านคนหนึ่งบอกชลประทานไม่แจ้งล่วงหน้าเลย
คือชลประทานตราดเนี่ยปล่อยน้ำออกจากสระสีเสียดอย่างที่บอกอะค่ะซึ่งรับน้ำมาจากอ่างเก็บน้ำเขาระกำอีกทีนึงน้ำมัน
แล้วเดือดร้อนใครจะช่วย
อืม
ก็เลยไหลบ่าท่วมบ้านชาวบ้านไม่ได้แจ้งล่วงหน้าเลยไม่รู้
จะรับผิดชอบให้ครับเนี่ย
ว่าจะมีการปล่อยน้ำไม่ได้เตรียมขนของขึ้นที่สูง
เสียหายเยอะไหม เราจะให้ใครรับผิดชอบได้ครับเนี่ยเขา
เขาแจ้งในเฟซอะบางคนไม่มีเฟซเขารู้ไหมเขาเลยเก็บของไม่ทัน
เขา อ๋อเขาเขาแจ้งว่าปล่อยน้ำ
เขาปล่อยในเฟซเขาว่าปล่อยมาในนั้นมีรถประกาศเนอะเทศบาล
ปล่อยน้ำ จากสระสีเสียใช่ไหม
จากทั้งนั้นเลยครับเขื่อนอ่ะไอ้ก็เขารถกรรม
อ๋อจากเขื่อน เขาระกำ
เขาน่าจะใช้รถประกาศ
เออน่าจะใช้
เขาใช้เพราะว่าแจกในเฟซแล้วใครจะไปดูเฟซอ่ะ
อ่า
น้ำปล่อยน้ำขึ้นมา
หมายถึง
หื
เขาปล่อยน้ำจากสระสีเสียใช่ไหม
เราไม่รู้เลย
เหรอเอ้าแล้วใครรู้
เห็นมาถึงก็ท่วมแล้ว มีใครอยู่บ้าน
กลับมาถึงก็ท่วมแล้วเหรอ
ใช่
เสียหายเยอะไหม
เสียหายเยอะค่ะ
เหรอ
อ้าวท่านผู้ชม ก็ ภาพคุ้นตาก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง นอกจากขนของก็ต้องมีจับปลาใช่ไหม
ใช่ค่ะเนี่ยเห็นว่ามีทั้งปลานิลปลาดุกปลาช่อนแล้วก็กุ้งค่ะ
เออ มีหมอคางดำไหม นี่
ค่ะ
ตราด ท่านผู้ชม ปลาหมอคางดำวันนี้เดี๋ยวติดตามดูความคืบหน้าจะมีการประชุมใหญ่คุณธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีเกษตรจะลงพื้นที่สมุทรสาครไปประชุมใหญ่กันที่นั่นท่านผู้ชม มีข้อมูลล่าสุดจากที่ดีกรมประมงแจ้งท่านผู้ชม กรณีของบริษัทเอกชนขนาดใหญ่ที่เคยขออนุญาตนำเข้ามาเพื่อจะทำการศึกษาวิจัย ปีห้าสาม แล้วต้นปีห้าสี่เอาเข้ามา
ค่ะ
จากนั้นมันตายหมดฝังกลบไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้ฟังจากที่ดีกรมประมง บอกว่าปีหกสิบ เคยไปหว่านแหจับขึ้นมาในบ่อของเอกชน มีปลาหมอคางดำ อ่ะ อย่าลืมว่ากำลังติดตามประเด็นกันว่าตั้งกรรมการขึ้นมาหาสาเหตุการแพร่ระบาดภายในเจ็ดวันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่เป็นเรื่องใหญ่ซึ่งเดี๋ยวกลับมาติดตามผมยังกลับมานี่ไปหมอคางดำเนี่ย อ่ะท่านผู้ชม การขนย้ายปศุสัตว์มันต้องเกิดขึ้นเนี่ย
หมูค่ะ
จังหวัดตราดนี่ก็เลี้ยงหมูเยอะนะที่เขาสมิงอ่ะฟาร์มสุกรอ่ะ
อย่าง ค่ะอย่างฟาร์มชื่อฟาร์มนรงฟาร์มอภิพัฒน์ฟาร์มฉัตรชัยฟาร์มลินดาแปดโรงเรือน
โอ้
แปดพัน ตัวค่ะน้ำท่วมนะคะ ต้องเคลื่อนย้ายไปยังฟาร์มในพื้นที่ที่สูงที่อยู่ในหมู่เดียวกัน
อืม
แล้วก็มีหมูตายประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะส่วนใหญ่เป็นลูกหมูอายุ หกถึงสิบสอง สัปดาห์นะคะ
อืม นี่ท่านผู้ชม หมูประสบภัย อุบลราชธานี ข้ามไปทางอีสานเนี่ยท่านผู้ชม ตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้ทั้งทั่วทุกพื้นที่ฝนตกต่อเนื่องและมีมวลน้ำสะสม น้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมขังตามหมู่บ้านหลายร้อยหลังคาเรือน แต่ภาพที่เห็นเนี่ยเป็นภาพวนอุทยานน้ำตกผาหลวงอุบลราชธานี
ซึ่งฝนตกหนักถึงหนักมากแล้วฝนที่สะสมอะค่ะทำให้เกิดภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
อืมนี่ อ่าดูภาพ เป็นน้ำตกผาหลวง อุทยานต้องประกาศปิดการท่องเที่ยวและพักค้างแรม นี่ นอกจากภาพนี้แล้วเจนพอมันตกมาปุ๊บเป็นน้ำป่าอย่างไรแบบนี้
ทางไปอุทยานน้ำตกผาหลวงนะครับ
น่ากลัวจริงๆ
ห้วยตะแตน
เจ้าหน้าที่เขาต้องเข้าไปช่วยนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวอยู่นะ
ใช่กางเต็นท์อยู่อะค่ะลงมาจากจุดกางเต็นท์หลังน้ำตกนะคะแล้วก็ออกประกาศปิดการท่องเที่ยวพักค้างแรมค่ะ
อุบลราชธานีณเวลาเมื่อวานนี้ ท่วมแล้วในหลายตำบลของอำเภอศรีเมืองใหม่ กับอำเภอโขงเจียมอุบลราชธานี อย่าลืมเป็นอันขาดว่าอุบลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินพูดติดปากตลอดว่าปีนี้น้ำไม่ท่วมนะ แล้วนี่ท่วมแล้ว
ค่ะ
อ่ะ ท่านผู้ชม พระพิรุณ เอาไม่ได้เปรยขึ้นมาเฉยๆ ขณะนี้มีพายุชื่อพระพิรุณ เป็นชื่อที่ประเทศไทยได้สิทธิ์ในการตั้ง
ค่ะ
ขณะนี้มันทวีความรุนแรงขึ้นเป็นเมื่อคืนนี้พี่ดูเป็นโซนร้อนล่าสุดเป็นอะไร
ก็ยังเป็นโซนร้อนอยู่เมื่อตอนตีสี่ที่ผ่านมาค่ะ
นี่
ตีสี่ที่ผ่านมาโซนร้อนพระพิรุณอยู่บริเวณเกาะไหหลำประเทศจีนค่ะความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง
อืม
เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็วประมาณ
อืม
ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
น่าจะขึ้นฝั่งจีนตอนใต้ ยี่สิบสอง ก็คือวันนี้ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะคะ
อืม
กรมอุตุบอกว่าพายุลูกนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย
มีโดยอ้อมใช่ไหม
ค่ะ
ระมัดระวังผมจับสังเกตหลายที เมื่อไหร่ที่บอกไม่มีผลกระทบโดยตรงเนี่ยหนักนะ
ใช่ค่ะ
หมายถึงฝน ไม่ได้มีพายุเข้าทำลายก่อให้เกิดความเสียหายแต่ว่ามักจะมีฝนตกหนัก โปรดระมัดระวัง